นี่นะ
ในวันที่โลกมัน
โอเค
มัน
เงียบเหงา
เป็นของเขา
เป็นของเราก็ได้แต่หน้าก็ยอม
ได้แต่เขาเลย
เรื่องใดเรื่องอย่างหนึ่งแต่หน้าพูดได้ว่าเออ บ้านเราเนี่ยมันเป็นดินน่ะ ก็น่าเล่นในแต่หน้าเล่นกัน แต่หน้าหาที่ยังลงตัวนะอันหน้าเล่นแล้ว
บอกไม่ขอตังค์ละ
บ่เอา
3 ล้าน
บ่เอาของเปิ้นบ่เอา เราก็ต้องดีดของเรา เราก็ต้องมีเคของเรา หน้าดีดเนี่ยหน้าก็ดีดเอสก็ได้ดีดอย่างก็ได้หน้า ยอมดีดหมดนะ เพราะเขาขายของได้ ลูกค้าเขา
ฉันแอบไปคิดกับเธอบ่อยๆ
รถไล่กันนี่ต้องเปลี่ยนยังใหม่ถึงไล่กันครับถามไว้แต่นะ ต้องกันกรุงเทพ
หน้า บิ๊กที่ก่อน บิ๊กก็ให้ว่าเปิดตัง มันได้นะมัน
ใช่
วันเนี่ยมัน
อ้าวคำถามไปแต่ มันปล่อยเครดิตนะ
เออ
0%แต่จริงๆมันบวกมา
บวกมาแล้ว
เลยก็ศูนย์แล้ว หน้าหู้อยู่แต่ ต้นทุนมันถึงเขาเขาได้ไปอ่านของเขาแต่เขาต้องเล่น แบบนี้ เริ่มจุดเริ่มต้น
เอาอีกนะ แล้วเกี่ยว
อ้าวก้อน
เอากอง เป็นอะไรซื้อตัวอะไร
อ๋อของแต่ของเทียมมันมีสามเกณฑ์เนาะ
ของแท้ ของแท้
เออของแต่นี่ประมาณ100ไปเอ้ยประมาณ80 บาท ของหน้านะเออหน้าไม้ขาย100ไปเหมือนกัน
ของแท้ เอสซื้อ60 บาท
เออ น่าจะมาจาก
เอ็ดก่อนมัน อย่างนั้นมันขายไม่ได้ มันมาขายเอส70 บาท แล้วไอ้เป็น บริษัท
ใช่นะมันมีสามเกณฑ์นะ60 บาทนี่หมายความว่าก็สำหรับหน้าซื้อนะ มีอยู่สามเกณฑ์ที่หน้าอู้นะ ต้นทุนมาก็มาส่งหน้าเนี่ย60นี่นะ
น่ะ ผมเคยเห็น ก็เป็นคอร์สมาหน้าเนาะ สีอ่ะ เป็นสิบ โล
ก้อนนี้หมายความว่าสแตนเลส
เป็น มีเนียมก็ได้ที่เป็นสีน้ำเงินน่ะผมถ้าเป็นสแตนเลสนี่มันทุบยากมั้งอ่ะ
แข็ง
แต่อันนี้น่าจะเป็นมีเนียมมากกว่า
ตัวประก